เข้ามาโลก
น้ำเอาไปด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำมนต์ครับ ใกล้ๆครับ
นามสกุลเดิมคุณพลเมือง เติมพิกุลพลเมืองค่ะ
อายุ
อายุห้าสิบหกค่ะ
ครับ
อยาก
เอ่อมีปัญหานะครับ การเงินการงานสุขภาพครับ แล้วก็เคยหลุดเด็กหนึ่งคนครับ
เงินงานสุขภาพสุขภาพเป็นไง
สุขภาพก็เออคุณหมอบอกว่า
ดัง
ตอนแรกอะค่ะ จะมีเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไปตรวจแล้วหมอใหญ่บอกว่าไม่เป็นไรเป็นกระดูกเฉยๆธรรมดา
ไม่ได้เป็นโรคร้าย
ๆไม่ใช่เรื่องงอกครับไม่ไม่มี
ไม่ไม่ไม่
อ่า
ครับ กระดูกโปน
แล้วตอนนี้เป็นไงแข้งขาหัวตัว
เอ่อตอนนี้ก็ไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ
โอเค สุขภาพหายไปแล้วไม่มีปัญหาการงานการเงินเป็นปัญหา
ค่ะ การเงินนี่หนักเลยค่ะ
ที่รู้ว่ามันมีเด็กแท้งคนหนึ่ง
หลุดหนึ่งคนครับ
หนึ่งหลุดอ่า
แล้วมีเคยมีคนมาปรึกษาเรื่องทำแท้งสองแล้วช่วยอะไรเขาไปหรือเปล่า
มีเป็นที่ปรึกษาให้เขาอีกสองคน
ไม่ได้ช่วย มีแต่บอกว่าเรื่องนี้ไม่ให้คำปรึกษา ไปดูแล้วเลย
อ่ะงั้นก็ไม่เกี่ยวครับ
เลยไม่ได้ให้ไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหมที่
ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาจะไปกำจัดใครไม่เราไม่รู้ใช่ไหม
อ่า บอกว่าบอกเขาบอกว่าไปจัดการเอาเองนะ ตอนนี้หูดับไปเลยค่ะหลวงพ่อถ้าเข้าใคร
ไม่รับรู้ไม่รับฟัง
ใช่ถ้าใครมาปรึกษาเรื่องนี้หูจะดับไปเลยค่ะ
อ่าสรุปแล้วก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าไม่ได้ให้คำศึกษา
ครับ ครับ
มีหนึ่งหลุดคนเดียวเท่านั้นเองกุมารมีไหม
ค่ะ
มีไหม
มันมีพี่ไข่อยู่องค์หนึ่ง
หนึ่งไข่อ่า
พอพอดีไปทอดกฐินเขาให้มา
ไข่เทียม
โอเคครับแล้ว
ก็อยากรู้ว่าอยู่บ้าน
แล้วมีสักมาไหม
มีศักดิ์
ไม่มีอะไรค่ะ
รับขัน
ขันมีไหม
ไม่มีอะค่ะ ไม่ได้รับขัน
ไม่มีขันไม่มี ไม่มีกุมาร ไม่มีสัก มีแต่เด็กที่หลุดไปหนึ่งคน
ค่ะ
กุมารหนึ่งครับ
ทำให้ปัญหาการงานการเงินมีปัญหาท่านเทวดามีอะไรเกินกว่านี้อีกไหม
ค่ะ
มีเด็กใช่ไหมเล่าท่านเอ๋ย
เด็กหนึ่งหลุด
กุมารเลยมีหรือเปล่าหนอ
มีพี่ไข่หนึ่งค่ะ
ไข่
อยู่ในกระเป๋า
ไข่เทียมหนึ่ง
ไข่เทียมหนึ่งใช่ค่ะ เขาให้มาไปทอดกฐินนี้เขาจะให้มาอะไรเราก็ไม่รู้อะค่ะ เราก็รับมา
ไข่เทียมมีตัวตนไหม
มีสิท่านเอ๋ย ทำไมเลยจะไม่มีเล่าหนอ นั่นแลมีแหละพอ ขนาดมีหุ่นหนอยังมาได้เลย ไม่มียังมาได้อีกท่าน เหมือนเมื่อกี้นี่ไงเล่าท่านเอ๋ย
อ่าพวกที่มีสัญลักษณ์ของไอ้พวกตุ๊กตา กูมงกูมาร เด็กน้อยมันผีกระโดดเข้าไปเลย มันถือว่าเปิดบ้านให้มันอยู่
ไม่ต้องเผชิญ
ตามนี้ วันนี้มันอยู่
เด็กหญิงหรือชายกันเล่า
รู้ไหมครับ เราหลุด
ที่เธอหลุดไปอ่ะ
หญิง
หญิง หญิงครับ
ตรงไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มีหญิงกับชายนั่นแหละเลย สองดวงเลยนั่นแหละหนอ ที่ทำให้เขาเจ็บปวดพอ ติดขัดการเงินหนอก็คือเด็กนั่นแหละหนอ
อ่า ลูกหนึ่งที่เป็นผู้หญิงหลุดไป ไข่เทียม อีกหนึ่งเป็นกุมาร เป็นชายทำให้เธอมีปัญหาทั้งการงานการเงินสุขภาพ จะให้เขาไปเกิดหรือเปล่า
พร้อม
ค่ะ ให้ไปเกิดเพราะ
ยินดีให้ไปเกิดต้องทำไงบ้าง ท่านเทวดา
คงบวชรักษาศีลแหละท่านเอ๋ย รักษาศีลเลยนั่นแหละหนอศีลแปดกันแหละพอ เด็กนั่นหนอสิบห้าวันแล กุมารอีกสิบวันแหละท่านเอ๋ย รวมกันเลยยี่สิบห้าวันนั่นหนอ
ทำได้เมื่อไหร่
เอ่อเดือนกุมภาค่ะ
กุมภาครับ
กุมภา
ค่ะ จะมาที่เนี่ยค่ะ
กุมภาจะบวชให้
ค่ะ
มาเลยนะหลวงตาจ๋า
อ่า
ชื่อปิยานุชค่ะ
ชื่อ ปิยนุช
ปิยนุช
ค่ะ
ชื่อเพราะจัง
เธอไปหลุดเองนี่
ก็ไม่ได้ตั้งใจนี่คะแต่มันหลุดนะหลวงตา
อ่า โอเค ก็เกาะกันไป
จ้ะ
อ่า และอีกคนหนึ่งไข่เทียมอ่ะ
ไข่เทียมเหรอหลวงตาไข่เทียมก็เป็นกุมารหลวงตา
อืม ชื่อ
ชื่อทองแท่ง
ทองแท่ง อ้าว ผลงานก็การงานการเงินสุขภาพ
ค่ะ
ตามนี้
ไม่ได้ทำนะเพียงแต่บอกส่งสัญญาณว่าอยากไปเกิดแล้ว ยังไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วหลวงตา
อ่าคือทำให้เขาต้องเดือดร้อน
เอาไปเกิดที่เถอะ ค่ะ
ทำให้เขาต้องติดขัด
ค่ะ
ให้ต้องหาทาง
ค่ะ
ว่าอะไรเป็นทางออก
ค่ะ
ก็เลยเขาจะต้องดิ้นรนมาหาทางออก
บางวัน บางวันไม่มีเงินเลย
ค่ะ
มีเงินยี่สิบบาทติดตัวอะไรเงี้ยก็ยัง
หนูก็ยังไม่มีสักบาทเลย ยังดีนะยังมียี่สิบแต่หนูไม่มีสักบาทเลย
อ๋อนี่ไม่
เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่ หนาวก็หนาวร้อนก็ร้อน
อ่าเธอไปโทษเขาไม่ได้ เธอหลุดเอง
หนูไม่ได้โทษหนูเล่าให้ฟัง หนูยัง
หนาว
เข้าใจ
ไม่ได้โทษเลยว่าโทษเธอนะ
ก็หนาวร้อนก็ร้อนโอเค
หนูยังไม่ได้พูดเลยหลวงตา
ทำ ทำเสื้อผ้าเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าหนูผลิตเสื้อผ้าอยู่แล้ว ปกติหนูจะเป็นหัวหน้า production ไง หัวหน้า production แบบคุมคนงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หัวหน้า production นะครับ
production คือเย็บ
เออ
อ่าครับเข้าใจ
ผ้าค่ะเย็บผ้าค่ะ
ท่านเข้าใจ
แล้วเสร็จแล้วเอ่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วไม่มีใครส่งลูกไปโรงเรียนค่ะ มีลูกชายคนหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
คือเธอก็ไม่ระวังด้วย มันก็เลยหลุดด้วย ก็มีความผิดด้วย พอรู้ว่าตัวเองท้องก็แทนที่จะบอกกับเจ้านายว่า เฮ้ย มันทำงานหนักไม่ได้นะ มันต้องพักต้องผ่อนนะ เธอก็ไปถลุงร่างกายจนพังทลาย มันก็เลยหลุด เธอจะไปบอกว่ามันมีผิดอย่างเดียว เธอก็ผิดด้วย รู้ตัวอยู่นี่
รับทราบค่ะผิดค่ะ ยอมรับผิดเต็มๆเลยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อ่าเป็นแม่อะไรวะไม่ดูแลใช่ไหม
เกินร้อย
ไม่อยากพูดอย่างนั้นหรอก
ว่าพูดยังไงคะ
อ่าก็ต้องพูดเดี๋ยวพูดความจริงไงพอรู้ว่ามีท้องแล้วมันก็ต้อง
ก็ให้หลวงตาพูดเดี๋ยวก็ว่าหนูไปซ้ำเขาอีก หนูไม่พูดดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
เอาอยากได้อะไรพูดมาเลยค่ะ อยากได้อะไรคะ
อ่าอ่าอ่า
ให้ทำอะไรคะเพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ให้รู้ว่าเมื่อรู้ว่าตัวเองมีท้องเนี่ยนะ งานที่เคยทำหนักๆต้องเบาลง พักผ่อนให้พอ
ค่ะ
กินให้มันดี มันเหมือนกับมีชีวิตหนึ่งเขารอเราอยู่
ค่ะ
ไม่ใช่ไปทำเหมือนเดิมทำหนักกว่าเดิม มันก็เหมือนกับจะไปฆ่าเขาไง ตามนี้ อ่า จบทีนี้เขาจะให้กินและให้เกิดเลย
กินนะคะ กินก็ได้หลวงตา
เออ
กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ กินข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ได้
อ่าพูดไป
กินสเต็กก็ได้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวหมูปิ้ง อะอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ
เบอร์เกอร์ก็ได้ พิซซ่าก็ได้หลวงตาแค่นี้แหละค่ะ กินไม่เยอะหรอกลูกชิ้นทอดก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้หลวงตาข้าวต้มโจ๊กก็ได้ค่ะ
อ้าว จบ
ให้แม่มีเงินเยอะๆแม่จะได้เลี้ยง
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอคะ ไม่ให้กินน้ำเหรอคะ
จ้า
ไม่ให้กินขนมเหรอคะ
สั่งบอกมาสิครับ
บอกเลยจ้า
เซเว่นอีเลเว่นไง
ขนมอะไรอ่ะขนมขนม
เซเว่นอีเลเว่นเอาขนมอะไรคะ
คือตอนนี้ไม่ต้องไปพูดเลยดีกว่า เพราะเซเว่นไม่มีทุกอย่างอยู่แล้ว ขนมในเซเว่นซื้อให้เยอะที่สุด น้ำซื้อให้เยอะที่สุด ตามนี้
ค่ะ
ใช่ป่ะ
จ้ะ
อ่าตามนี้เสื้อผ้าเลย
เสื้อผ้าเอาชุดคิตตี้นะหลวงตา
เอาไป
ชุดคิตตี้หมอนคิตตี้ด้วยค่ะผ้าเช็ดตัวคิตตี้ด้วยค่ะ
คิตตี้ปลอมก็ได้อ่ะ
ที่ปลอม
คิตตี้จริงมันแพง ไม่มีเงินแล้วมันมียี่สิบบาทเองไปเอาอะไรมัน
อ้าวไหนบอกว่าให้บอกมาได้เลย
ก็บอกได้เลยไง แต่จัดให้ที่เหมาะสม
แต่นี่คือก็คือความเหมาะสมที่อยากได้ไงหลวงตาจ๋า
เออมีปัญญาป่ะล่ะคิตตี้แท้
เอาเอาเอาเป็นว่า
มันมีของก๊อฟครับ
เท่ากำลังแรงงานแล้วกันเนาะเท่ากำลังที่มีอะไรเงี้ยตอนเนี้ยนะ
อาก็ไปเชิญมาแล้วกัน ให้มันมีคำว่าคิตตี้หน่อยแล้วกันตามนี้
อ่า ถ้าเราแบบว่าถ้าเรามีเงินเยอะขึ้นเราก็ทำ
รองเท้าคิตตี้กระเป๋าคิตตี้ชุดคิตตี้หมอนคิต
ทำได้ตลอดค่ะ
ใช่
ตี้ผ้าห่มคิตตี้ผ้าเช็ดตัวคิตตี้
โอ้
ตุ๊กตาคิตตี้
อ๋อ
ถ้าของแท้ก็สองหมื่นไม่อยู่ ใช่ป่ะ
แล้วตอนนี้แม่แม่
โอ้
สำเพ็งจ้ะ
มีเออ
จำเพลง
สำเพ็งจ้ะ
เอาไปซื้อสำเพ็งตามนี้
พันเดียวก็อยู่แล้วครับ
มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอหลวงตา
ตามนี้
ต่อไปนี้ขอให้มีตังค์เยอะๆจะได้
ถ้าของแท้แพงนะจะบอก
ของลิขสิทธิ์
เอาของ
ให้
จ้ะ
แต่มันสวยนะหลวงตา
จ้ะ
คิตตี้อะมันสวยนะ
กุมารชื่ออะไรจ้ะพี่ยู
ฮะ
กุมารชื่ออะไรนะ
ทองแท่งอะ
ชื่อทองแท่งอ่า
ทองแท่ง
ทองแท่งกับอะไรมีอีกชื่อหนึ่งปิยนุช
ปิยานุชกับทองแท่ง
อ่าเรียนรู้
อ่ะปิยนุชกับทองแท่ง
อ่าอ่าอ่าไปซื้อมาแล้วกัน
อ่าครับ
คงจะไม่มี
กลับไปนี่ขอให้มีตังค์เข้าเยอะๆนะจะได้ซื้อ
ปัญหาหรอก ของจีนมันเยอะแยะอยู่แล้ว
สวยๆให้ค่ะ
เสื้อผ้าได้ปล่อยสัตว์
สัตว์ครับ
แล้วของทองแท่งอะ
ทองแท่งเอาชุดอะไรอ่ะ คิตตี้ป่ะ
ไอ้ผู้ชายคงจะไม่คิตตี้หรอกมั้งหลวงตา
ว่าไม่ได้ครับผู้ชายครับ
เอาคิตตี้มีแต่ผู้หญิงเหรอ
กุมาร
ได้นะครับ
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ก็เอาชุดที่มันดูดีกางเกงยีนก็ได้ค่ะหลวงตา
อ่ายีนให้มันแล้วกันยีนแล้วก็เสื้อ
โอเค ค่ะ
เสื้อยืดผ้าใบหนึ่งคู่
ค่ะ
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 อ่าปล่อยสัตว์หรือยัง
ยังค่ะ
ปล่อยเลย
ปล่อยค่ะ
ว่าไป
ปล่อยปลาหมอสักสิบก็ได้ปลาไหลสิบตัวพอแล้วค่ะ
อ่า อย่างละสิบสังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะปลาหมอกับปลาไหลค่ะ
บอสิบไหลสิบ
อ่า กุมภาเจอกันจบปิยานุชและทองแท่ง
ค่ะ
ค่ะบอกจำนวนวันแล้วเหรอคะ
ยังไม่ได้บอกวันเลยค่ะว่ากี่วัน
อะไรนะ
ยี่ห้า
ก็
ห้า
วัน
ยี่สิบห้าวันไง
วันค่ะ
ยี่ห้าวัน
เราต้องเช็คให้ครบก่อน
ก็เด็กแท้สิบห้าลูกเทียม ไอ้ไข่เทียมอีกสิบวัน
ครับผม
ก็เป็นยี่สิบห้ากุมภาจัดตามนี้
จ้ะ
จบ
คิตตี้จดแล้วนะคะ
คิดที่ชัว
เจอแล้วจ้า
จบแล้วค่ะ
เดี๋ยวตกหล่น
แล้วก็ชุดผู้ชาย
คิตตี้อ่าไปซื้อสำเพ็งเยอะแยะ แล้วไอ้ไอ้อะไรวะไอ้ลาซาด้าก็มีป่ะ Shopee
มีค่ะ
มีค่ะ
นั่นแหละไปซื้อเอาตามนี้
ค่ะ
จ้าหลวงตา
ลายที่เจ็ดโชคดี
จ้าจ้าหลวงตาจ้า
อีอนุช เออเออเออโยมช่วยเอาไอ้ไอ้กระป๋องนี้ให้หน่อยอ่าลายที่เจ็ด
แล้วแล้วดา